เมื่อกี้ทอมฟังอยู่มี moment เนี่ยให้ทอมมาเล่า moment ทอมก็เอ๊ะ moment อะไรวะ
ไม่ก็วันนั้น
เล่ายังไงดีอือฮึ
เออ คือเมื่อตอนวันเกิดทอมอะพี่อะแชร์ moment งานไปว่าแบบ
อือฮึ อืม
มันช่วงหนึ่งที่ทอมมี่กับจิมมี่อะคุยกันว่า
ครับ
แบบ จิมมี่บอกว่าจิมมี่ขับรถไม่เป็นเลยอะไรอย่างงี้เออ
อ่าฮะใช่
เราก็เลย เออแล้วทอมก็บอกน้องไปว่าแบบเออก็ลองอย่างเรื่องแบบนี้ก็ลองต้องลองอะไรเงี้ยน้องนัทยังขับเป็นเลยนู่นนี่
ใช่
เราก็
โดนไปแผลหนึ่ง
เออ <chuckles> แผลใหญ่อยู่ <chuckles> เออ เราก็เลยบอกทอมไปไงว่าเออก็
ครับ
ทอมก็ลองทำ vlog ให้แบบว่า เออสอนจิมมี่ขับรถอะไรเงี้ยเออ
อ๋อโอ้โห
แล้วทอมก็เลยบอกพี่ว่า <chuckles> เออเขาไม่ให้แฟนสอนขับรถไม่ใช่หรออะไรเงี้ยอืม <chuckles> เออพี่ก็ไป
อันนี้ทอมได้ยินมาเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวตีกันตายเดี๋ยวแบบว่าทะเลาะกันบนรถ
เออ ไม่รู้ <chuckles>
ใช่ใช่ก็บอกไปแต่จิมมี่ก็แบบว่า เหมือนจะขับรถจริงๆเหมือนทอมฝึกขับตั้งแต่เด็กไงทอมก็เลยแบบแชร์ให้น้องฟังว่าแบบมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
อือฮึถ้าแบบลองก็น่าจะแบบน่าจะเป็น ใช่